ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เรามาเจอกัน นะ ศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนพระองค์ท่านก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็น ธรรมปฏิรูปมากกว่านะคะที่พวกเราทั้งหลายรุ่นหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาวกหรือว่า พระสงฆ์ ประชาชนอุบาสกอุบาสิกาอะไรที่เอามา เป็นธรรมปฏิรูปเช่นมันมีกฐินผ้าป่ามันมีอ่าโน่นโน่นนี่นี่พิธีกรรมทั้งหลายไปนะซึ่งตัวนี้นะมันจะเป็น ของศาสนาพราหมณ์นะคะ พราหมณ์กับพุทธนี่แยกกันแทบจะไม่ออกเลย แต่ศาสนาจริงๆที่พุทธเจ้าพระองค์ท่านประทานก็คือการทำให้หลุดพ้นจากทุกข์นะ <laughs> ทำให้พวกพวกเราเนี่ยลูกๆทั้งหลายสาวกทั้งหลายเนี่ยหลุดพ้นจากทุกข์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นะคะหลุดพ้นจากการ จากปฏิจจสมุปบาทนี่แหละนะคะ ฉะนั้น ถ้าเราจับประเด็นได้นะคะ สาวกทั้งหลายก็ดีพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จับประเด็นได้เนี่ยมันจะแบ่งได้เป็นสอง สองกลุ่ม นะคะคือกลุ่มหนึ่งก็ปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นเลย นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ปฏิบัติเพื่อให้ได้บุญอย่างเงี้ยนะคะเพื่อไปสวรรค์พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ท่านก็ไม่ได้เน้นหรอกว่าให้พวกเราไปสวรรค์กันนะคะให้ให้ไปให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดคือ ไม่ต้องมาเกิดอีกนี่แหละนะคะไม่ต้องมาเกิดอีก ซึ่งสามสิบเอ็ดภพภูมิที่พระพุทธองค์ท่านให้มานะคะที่พระพุทธองค์สอนไว้นะ สามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย ตั้งแต่นรกสี่ มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก รูปประพรหมสิบหก อรูปประพรหมสี่นี่นะรวมแล้วสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดเวียนวนกันอยู่อย่างนี้นะไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจาก ภพชาติได้เลยนะคะภพน้อยภพใหญ่นะคะภพน้อยก็คือในแต่ละวันในแต่ละวินาทีที่เราคิดขึ้นมานี่แหละเขาเรียกภพน้อยนะ ส่วนภพใหญ่ก็คือที่เป็นเราเนี่ยเป็นคนเนี่ยเป็นตัวเป็นตนนี่แหละนะคะ ที่ทางโลกเขาบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละนะคะ นะ ที่รูปเราอยู่ที่ใช้กันอยู่เนี่ยรูปนะคะรูปในขันธ์ห้านี้คือมีรูปรูปก็คือที่เราเห็นนี่นะคะเป็นตัวเป็นตนตรงนี้นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้า พระพุทธองค์ให้เราเนี่ยกลับมาอยู่อานาปานสติหรือมีสติกับลมหายใจเพราะว่าให้เรายึดเลิกยึดอุปทานในขันธ์ห้านี่แหละ เพราะว่าพอเกิดมานี่เราก็ยึดว่าเราเป็นตัวเป็นตน เป็น คงทนถาวรนะพอมันเกิดอะไรขึ้นก็จะทุกข์นะคะจะทุกข์ที่จริงนะขันธ์ห้าเราเนี่ย มันไม่จะมีตัวตนเลยนะคะขันธ์ที่หนึ่งนี่คือประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ไม่มีตัวไม่มีตนเลย นะคะดินน้ำลมไฟล้วนๆ นะคะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไป ขันธ์ที่สองคือเวทนาเวทนาหรือความรู้สึกทั้งหลายนะคะไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นความไม่เที่ยงเห็นไหมคะ สัญญาสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้สัญญาว่าเราเป็นใครเราเป็น บุคคลเช่นไรนะ ข้าเก่งข้าสวยข้ารวยข้าหล่อ นะ อย่างนี้แหละข้ามีตัวมีตนนะอันนี้สัญญานะทำอะไรไว้ก็สัญญาบันทึกไว้ จดจำไว้นะคะ สังขาร คือสิ่งที่ปรุงแต่งนะคะจากสัญญานี่แหละพอเราสัญญาคือการรับรู้จากวิญญาณทางหูตาจมูกลิ้นกายใจมาแล้วก็เป็นสัญญาพอสัญญามาแล้วก็ปรุงแต่งเป็นสังขารเลยค่ะ สังขารแล้วก็วิญญาณวิญญาณก็คือตัวที่ไปรับรู้น่ะเกิดจากหูตาจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละไปรับมาแล้วก็ เอามาเป็นสัญญาสัญญาก็เอามาให้สังขารแต่งนะคะปรุงแต่งไปเรื่อยๆเป็นการสร้างภพสร้างชาติไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีการดับนะคะทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เราจะควบคุมได้ควบคุมการเกิดได้ก็คือลมหายใจค่ะ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะคะว่าลมหายใจเนี่ย หยุดการเวียนว่ายตายเกิดตัดภพตัดชาติตัดบาปอกุศลได้นะคะทำยังไงล่ะก็เวลาเราอยู่กับลมหายใจนะคะเช้ามาเนี่ยรู้สึกตัวก็ สูดลมหายใจเข้าไปให้เต็มปอดให้ลึกๆอัดเข้าไปในสมองในตัวในเนื้อในตัวแล้วก็ปล่อยออกมา สูบเข้าไปอัดให้แน่นแล้วก็ปล่อยออกมาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพลังลมนี่นะมันจะไป control ธาตุดินน้ำลมไฟเรานะมันจะเป็นกวน ธาตุดินน้ำลมไฟกวนทุกอย่างทุกต่อมเซลล์ในร่างกาย ให้ขึ้นมามันไปปรับธาตุปรับขันธ์พอไปปรับไปกวนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นความร้อนมันเป็นเวทนาหรือความรู้สึกนะคะบางทีมันจะร้อนบางทีจะออกมาเป็นอึดอัดขัดเคืองเป็นเชื้อโรคเชื้อราหรือป่วยออกมานะคะเพราะว่าพลังลมนี่แหละนะคะ ไปกวนกิเลสไปกวนเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในจิตในใจของเรานี่นะให้ออกมาเป็นความเจ็บปวดให้เป็นกิเลสให้ให้มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่นะนี่แหละค่ะของจริงนะคะ ถ้าใครอยู่กับอานาปานสติรับรองเลยนะคะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแน่นอนลองทำดูนะคะลองทำดู นะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมันจะหมดไปมันจะหายไป แม้แต่โรคจิตนะคะโรคทางจิตคือโรคความโกรธเนี่ยความโกรธความโลภความหลงเนี่ย มันก็จะหายไปด้วยเห็นไหมคะ ลมหายใจนี่นะเป็นพลังยิ่งกว่าปรมาณูอีก มันจะไปตัด กิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้าเรานี่แหละ คำว่าโลกคือตัวเรานี่นะ นะโลกที่พุทธเจ้าพูดถึงคือตัวเราเนี่ยค่ะขันธ์ห้านี่แหละนะคะผู้ที่อยู่เหนือโลกก็คืออยู่เหนือกิเลสของขันธ์ห้านี่แหละ ผู้ที่หลุดโลกก็คือหลุดจากกิเลสในขันธ์ห้านี่นะลองทำดูนะคะ สูดลมเข้าไปให้เต็มปอดแล้วก็ปล่อยออกมา สูดลมให้เต็มปอดแล้วก็ปล่อยออกมานะคะรับรองเลยเราอิสระจากทุกข์แน่นอนนะคะทุกคนเลยไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะทุกเพศทุกวัยนะคะสามารถที่จะทำลมหายใจนะคะ ให้ไปตัดภพตัดชาติตัดกิเลสจากจิตจากใจในขันธสันดานของเรานี่แหละ วิธีอื่นไม่มีเลยนะคะไม่มีทางเลยนอกจากอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะถึงจะตัด กรรมตัดเวรตัดหนี้ตัดสิน ตัดการเวียนว่ายตายเกิดการเวียนวนกันอยู่ตรงนี้นะคะ ตัดภพตัดชาติได้แน่นอน เชื้อโรคเชื้อราอะไรทั้งหลายที่เคยเป็นอยู่ประจำประจำนั่นนะมันจะค่อยๆหมดไปค่อยๆหมดไปค่อยๆหมดไปอันนี้มันเป็น แบบมันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะ พุทธศาสตร์เนี่ย มันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ว่ามันไปกวนอนุสัยกิเลสที่ในขันธสันดานแล้วก็ให้ดับไปดับไปดับไปพอมันดับหมดแล้วเนี่ยเราอิสระจากทุกข์นะ นะมันจะมีกระบวนการขั้นตอนของมันนะคะดับมันเป็นยังไง เพราะว่าเริ่มต้นนี้เราปฏิบัติเราจะเห็นทุกข์อยู่นะคะ พอเห็นทุกข์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเห็นสมุทัยนะคะต้นตอของทุกข์ นะจากนั้นมันจะเกิดนิโรธหรือดับนะคะนิโรธะนะคะดับนะคะ ดับ หูดับตาดับ หูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยดับหมดเลยนะคะดับขันธ์ห้าหมดเลยมันหยุดการทำงานอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็มันจะแยกออกนะคะกายและจิตจะแยกออกนะคะขันธ์ห้านี่ก็เป็นไอซื่อบื้ออยู่นะคะส่วนจิตตัวนี้นะคะหรือสติตัวนี้มันแยกออกไปเห็นขันธ์ห้าทำงานมันจะ พอมันแยกออกจากกันแล้วเนี่ยช่วงที่เราดับเนี่ย นะตัวนี้ยังไม่รู้เรื่องหรอกมันจะดับอยู่เนี่ยนะก็จะเห็นขันธ์ห้าทำงานเห็นเห็นการเวียนว่ายตายเกิดตั้งแต่ภพภูมิทุคติภูมิมาสุคติภูมิมาอยู่ในเทวดาอยู่ในชั้นพรหมอรูปพรหมแล้วก็หลุดออกจากขอบเขตขันธ์ห้านะคะเข้าสู่สุญญตานะคะเข้าสู่สุญญตาหรือว่า ข้ามขอบเขตนามรูปข้ามขอบเขตขันธ์ห้านี้แหละค่ะจิตอิสระมากถ้าอยู่ตรงนั้น นี่เป็นเป็นอยู่ในสภาวะนะคะอยู่ในนั้นสอง สักสองสามขณะจิตนะคะถ้าใครอยู่ตรงนั้นแล้วก็พอมันกลับมาที่ขันธ์ห้าเหมือนเดิมเนี่ยจิตจะอิสระมาก ตัวเราจะเป็นคนใหม่เลยนะคะเป็นคนใหม่เลยจิตใจใหม่เลยทุกสิ่งทุกอย่างปรับธาตุปรับขันธ์ให้อย่างดีแค่เราดับชั่ว ไม่ กี่ขณะจิตนี่นะ นี่แหละ เขาเรียกว่า ปฏิบัติเจออริยสัจสี่คือเห็นทุกข์เห็นสมุทัยแล้วเกิดนิโรธแล้วก็ พอนิโรธกลับมาก็ เป็นมรรคนะคะรู้เลยว่าทางเดินนี้ ดับทุกข์แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะ